Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่นะครับ เป็นวันเดียวกันกับหวยลาวนะครับออกเหมือนกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยลาวนะครับไปดูได้ที่ช่อง ไว โอ สามศูนย์ นะครับลงไว้แล้วนะครับตั้งแต่ วัน วันเสาร์นะครับลงตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ สูตร สองตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับผม มาดูที่นอย พิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีเนี่ย ห้าเก้า เก้าห้า แปดเก้า เก้าแปด ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นห้าวิ่งเก้า ดูที่นอยปกตินะครับ นอยปกติก็จะมี ห้าเจ็ด เจ็ดห้า เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นเจ็ด วิ่งหนึ่ง นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมีนะครับ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ แปด สาม สาม แปด ส่วนเลขเด่นเลขวิ่ง วี ไอ พี นะครับเด่นสี่ วิ่งแปดเด่นแปดวิ่งสี่นะครับพูดผิด ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยลาวนะครับพรุ่งนี้หวยลาวออกนะครับไปดูได้ที่ช่อง วาย โอ สามสิบ นะครับ ลงไว้แล้วนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ